สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ ที่กำลังติดตามและก็รับชมรับฟังทางช่องล็อกกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้เนาะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับล็อกกิ๊กพารวยทางช่อง YouTube อีกเหมือนเดิมนะคะ คือเก่าเนาะคะ แต่วันนี้จะมาในรัฐบาลไทยเนาะแนวทางของรัฐบาลไทย ตัวเลขแนวทางของเลขมีที่มาแล้วก็ของมาดามคำนวณเนาะค่ะที่ FC แฟนคลับที่รอคอยถามหาเนาะค่ะ พอดีรัฐบาลไทยล็อกกิ๊ก เพิ่งจะมีโอกาสได้ลงเนาะค่ะ ลาวมันก็มี อาทิตย์ละ3มื้อเนาะ กว่าสิได้เลิกลงเนาะค่ะ ตั้งแต่ รัฐบาลไทย ผลรัฐบาลไทยออกก็ล็อกกิ๊กก็ยังทันได้ลงอยู่เนาะมีแต่สรุป ให้ฟังว่าเซียนไหนเข้าบ้าง ตัวเลขใดเข้าบ้างเนาะค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็มาแล้วเนาะค่ะสำหรับ รัฐบาลไทยของเลขมีที่มาเนาะ ก่อนอื่น ก่อนที่สิไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันนะคะล็อกกี้ก็กราบขอบพระคุณ FC ที่ยังรอคอยบ่ว่าสิเป็นของเซียนใดเนาะติดตามทางช่อง YouTube ของล็อกกี้นี่ก็กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะไม่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่เพิ่งเข้ามาก็ไปเบิ่งย้อนหลังได้เด้อค่ะ สถิติของเพิ่น ช่องของล็อกกี้ก็เพิ่งเปิดได้บ่โดนเนาะค่ะ เปิดมานี่ก็ประมาณ2เดือนเพิ่งจะได้2เดือนเนาะค่ะ2เดือน รัฐบาลไทยก็อาจจะยังบ่ทันได้หลายงวดเนาะเพิ่งจะได้3-4งวดเนาะค่ะเพราะว่า2เดือน สำหรับตัวเลขแนวทางของเลขมีที่มาแล้วก็มาดามคำนวณเนาะมื้อนี้รัฐบาลไทยล็อกกิ๊กจะเอามาเป็นแนวทางฝากให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามแล้วก็ รับชมรับฟังสำหรับผู้ใดที่รอคอยเนาะ เลขทุกตัวเนาะค่ะ เอามาเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังคือเก่าเนาะ เลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดบ่รู้ว่าเลขไผสิเข้าเลขไผสิบ่เข้าเนาะล็อกกิ๊กก็กราบขอโทษขออภัยเด้อถ้าเลขบ่เข้าบ่ปังกราบขอโทษหลายๆเฮาเอาไปเป็นแค่แนวทางเปรียบเทียบกันเนาะมักเซียนไหนก็จัดเซียนนั้น ค่ะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเลขมีที่มาก่อนแล้วกันเนาะแล้วค่อยๆตามต่อของมาดามคำนวณสำหรับ ตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทยของมาดามคำนวณเนาะว่ารัฐบาลไทยของเลขมีที่มาเนาะค่ะ เว้าผิด ตัวเลขแนวทางของ รัฐบาลไทยของเลขมีที่มานะคะ งวดวันที่ 16 ตุลาที่ผ่านมา เลขเพิ่นเข้า ตัววิ่งนะคะ วิ่ง 6 ลาวเพิ่นก็เดินดีเนาะค่ะ ส่วนรัฐบาลไทยเพิ่นก็บ่พลาดเนาะสำหรับสายวิ่งสายรูดของเลขมีที่มาเนาะ เพิ่นให้มางวดวันที่ 16 เนาะ มันออกบน 962 เพิ่นให้วิ่ง 6 แล้วก็จับคู่ให้มี 62 นะคะ ตรงๆแบบไม่ต้องกลับ แต่อาจจะไม่ใช่ตัวเน้นตัวเจาะที่เพิ่นวงให้เนาะค่ะ แต่ก็ถือว่าเดินดีมาก แล้วก็ถือว่าเข้าเนาะค่ะ เข้าเนี่ยคือแบบบ่ต้องกลับนะคะ แล้วก็ถ้าเอาทุกคู่เนาะ ทุกคู่ก็สิเปลืองแน่เนาะ ผู้ใดก็อยากได้ตัวเน้นตัวเจาะเนาะค่ะ แต่ถ้าสายวิ่งสายรูดก็สิได้อยู่แล้วเนาะค่ะ แล้วก็ในแนวทางของเพิ่นเนาะ มีอยู่ 8 หางเนาะค่ะ นี่เลข 2 ตัวสำหรับตัวเลขแนวทางของเลขมีที่มาเนาะค่ะ เพิ่นให้มา งวดต่อมาเพิ่นก็ให้มาแล้วเนาะ ล็อกกี้ก็จะลงทั้งสูตรตัด เพิ่นให้ทั้งสูตรตัดแล้วก็สูตรเต็มมาพร้อมเลยเนาะค่ะ แต่ว่ารอบนี้ล็อกกี้สิลงช้า แล้วบัดทีนี้สิบ่มีเวลาได้ลงอีก ก็เลยจะมาสรุปทีเดียวเนาะ ทั้งสูตรตัดแล้วก็สูตรเต็มของเลขมีที่มา เอาสูตรเต็มวางเทียบเคียงให้เบิ่งซะก่อนเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นตัวเก่า นี่ตัวใหม่เนาะสำหรับวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 วันที่ 1สำหรับรัฐบาลไทยของเลขมีที่มานะคะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ นี่สูตรเต็ม เบิ่งสูตรเต็มก่อนนะคะเนาะสำหรับเลขมีที่มาบนล่างวิ่ง 3 กับ 7 2 ตัว 8 หางเนาะค่ะ มี 03 07 13 17 23 แล้วก็2 27 43 แล้วก็ 47 เนาะค่ะ เน้นเจาะเพิ่นจะมีอยู่ 4 หางเนาะ มี 13 17 23 แล้วก็ 27 เนาะค่ะ ส่วน 3 ตัว 3 ตัวมี 3 หางเนาะค่ะ มี 027 017 147 เนาะค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ นี่คือสูตรเต็มของเพิ่น สูตรเต็มของเพิ่น ตัวเลขอาจจะน้อยเกินไปเนาะมื้อนี้ เขียนทรงใดบุเนี่ยมันคือทรงน้อยแต่บุ แต่ก็น่าจะชัดเจนอยู่เนาะค่ะ ขยายเบิ่งเอาเนาะกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อถ้าตัวเลขมันบ่ชัดบ่เจน มันตัวน้อยไป เดี๋ยวรอบหน้าเรากิ๊กสิเฮ็ดให้ใหม่เนาะค่ะ นั่นสูตรเต็ม สูตรตัดมาพร้อมกันเลยเนาะสำหรับคนทุนน้อยสำหรับคนที่ว่าเลือกบ่ได้ขอสูตรตัดแหน่ อันมาหลายก็จักสิจับตัวใดเนาะค่ะ อยากให้เซียนเพิ่นจับให้เพิ่นก็จัดให้เนาะ แต่ถ้าไม่ชอบสูตรตัดเพิ่น เฮาสิเบิ่งสูตรเต็มแล้วเอาไปวิเคราะห์เอง หาเองแนวทางเองก็อาจจะเป็นดวงไผดวงมันเนาะค่ะ แต่อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางเนาะสำหรับเลขมีที่มาเพิ่นให้มา เบิ่งสูตรตัดไปก่อนเนาะค่ะ สูตรตัดแคปหน้าจอค่ะ สูตรตัดเพิ่นให้มาก็จะมีตัวเน้นเนาะ เพิ่นจะเน้นวิ่ง7เนาะค่ะ วิ่งรูด7 3ตัว1 2 7 2ตัว3หาง เน้นอยู่2หางเนาะค่ะ แต่ก็กันไว้เนาะ1หาง มี27แล้วก็17ตัวเน้นตัวเจาะเนาะ12นี่ก็กันไว้เนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยของเลขมีที่มาเด้อวันที่1วันศุกร์ว่าเลขออกนะคะ วันศุกร์ที่1สำหรับตัวเลขแนวทางของเลขมีที่มากราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเรากิกเด้อแล้วก็ ตัวเลขแนวทางเพิ่นมานเฮงเนาะบ่ว่ารัฐบาลไทยบ่ว่าลาวเนาะค่ะ รัฐบาลไทยงวดนี้ก็ขอให้เฮงขอให้มานขอให้ปังเด้อค่ะเด้อสำหรับเลขมีที่มาต่อมาเลขของมาดามคำนวณเนาะค่ะ อันนี้ก็เจ้าแม่รัฐบาลไทยเด้อนี่เพิ่นมัก รัฐบาลไทยของมาดามคำนวณก็เอามาลงไว้ก่อนเลยเนาะงวดเก่าของมาดามคำนวณกะเดี๋ยวเบิ่งตัวเก่าก่อนเนาะค่ะเนาะงวดเก่าของมาดามคำนวณก็วิ่ง0เนาะค่ะ0วิ่งรูดแบบบ่ต้องกลับเลยเนาะถ้าเล่นตัววิ่ง0ของเพิ่นเนาะหลักร้อยเพิ่นก็มา หลักร้อย9หลักร้อยของมาดามคำนวณก็เข้าดีเนาะค่ะสำหรับสูตรของมาดามคำนวณ แล้วก็ตัววิ่งตัวรูดเข้าเนาะค่ะ เข้าเอาไปเต็มๆอยู่3ตัวเพิ่นก็เกือบนะคะ <laughs> แก็บว่าซั่น3ตัวเพิ่นก็เกือบถึกเนาะค่ะ เกือบถึกโต๊ดนั่นนี่592เลยแต่มันออก962เนาะค่ะพลาดไปแต้มหนึ่งล่าง00ของเพิ่นวิ่งเนาะค่ะวิ่ง0วิ่ง0หลักร้อยก็เดินดีค่ะ หลักร้อยของมาดามคำนวณอันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่นะเทียบเคียงให้เบิ่งเด้อค่ะสำหรับของมาดามคำนวณวันที่1พฤศจิกาเนาะค่ะพอโดนก็สิลงหน้าลงหลังเนาะค่ะแคปหน้าจอเอาค่ะสำหรับมาดามคำนวณเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางที่มาวางทางช่องของล็อกกี้กราบขอบพระคุณหลายๆเหมือนเดิมเนาะค่ะแล้วก็กราบขอบพระคุณ FC ของมาดามคำนวณแล้วก็ของเลขมีที่มาเนาะกราบขอบพระคุณค่ะตัวเลขแนวทางมาดามคำนวณรัฐบาลไทยนะคะ บนล่างวิ่ง1กับ2 2ตัว6หางมี19 29 17 27 12แล้วก็72เนาะค่ะเน้นจอเพิ่นให้มา4หางคือกันเนาะค่ะมี19 17 27แล้วก็79เนาะค่ะ3ตัว4หางมี197 129 297 271ค่ะ แคปหน้าจอเอาค่ะสำหรับรัฐบาลไทยสูตรเต็มของมาดามเนาะ สูตรตัดก็มาค่ะ สำหรับใครอยากให้มาดามเพิ่นจับคู่ให้ตัดออกมาเหลือบ่หลายตัวเนาะ มักนำมาดามคำนวณก็จัดกับมาดามคำนวณได้เลยค่ะ ถ้าชอบของเลขมีที่มาไผเป็น FC แฟนคลับอยู่แล้วก็จัดของเซียนไผเซียนมันนั่นล่ะเนาะ ตามหลายเซียนเฮาก็บ่ไหวเนาะค่ะ อันนี้ล็อกกี้ก็เข้าใจเพราะว่าเจ้าของก็คือกัน คันเลือกก็เลือกมักที่แบบเฮาติดตามอยู่แล้วเนาะค่ะ แต่ก็กราบขอบพระคุณเนาะค่ะที่เข้ามาเบิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ล็อกกิ๊กพร้อมเนาะอ่ะสูตรตัด แคปหน้าจอเด้อ สูตรตัดของมาดามคำนวณบนล่างวิ่ง1เนาะค่ะเพิ่นให้วิ่ง1 3ตัวมามี971 2ตัว3หาง มี71 97แล้วก็91เนาะค่ะ เน้นจอ2หางนั่นล่ะเนาะ71กับ91กันไว้97เนาะค่ะ สำหรับรัฐบาลไทย 1 พฤศจิกายน 2567 เอาไว้ไปเป็นแนวทางฝากนำแหน่เด้อ FC พี่น้องปองปายทั้งหลายทุกท่าน เบิ่งพอเป็นแนวทาง ถ้าเลขไม่เข้าไม่ปังล็อกกิ๊กก็ย้ำคือเก่าเนาะค่ะกราบขอโทษขออภัยหลายๆถ้ามาเบิ่งทางช่องล็อกกิ๊กแล้วเลขบ่เข้าบ่ปังเนาะ กราบขอบพระคุณ ตัวเลขแนวทางจากมาดามคำนวณแล้วก็ เลขมีที่มาเนาะค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาบ้างทางช่อง โดยเฉพาะ FC ทุกๆท่านผู้น่ารักเนาะกราบขอบพระคุณไม่เคยลืมนะคะกราบขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเข้ามาเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ล็อกกี้ก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านเนาะค่ะที่เข้ามาเบิ่งมื้อนี้แล้วก็ขอให้เฮงขอให้หมานขอให้ปังเด้อวันที่1พฤศจิกายน ขอให้เลขเข้าเลขหมาน แล้วก็ไว้เจอกันคลิปใหม่เด้อในคลิปหน้าคลิปนี้ก็ กราบสวัสดีค่ะ